Test 1 2 3 ฮะ คือเมื่อวานเนี้ย เมื่อคืนนี้ตั้งใจอยากจะเปิดกล่องเจ้าคู่นี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ สัญญาณมันติดขัดนะครับ ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายคลิปแยกก็แล้วกันนะครับ นี่คือ HOKA ครับ ก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่ามันเป็น Bondi รุ่นที่ 9 นะครับ ก็ไม่เสียเวลานะ ซุยลุยกันเลย ซุยกันเลย <laughs> ลุยกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเค ละอ่ะ นี่คือ Bondi รุ่นที่ 9 นะครับเพื่อนๆครับ เหมือนมาตามนัดนะ เสียงเครื่องบินมาแล้ว เอาละครับเพื่อนๆครับ นี่คือ Bondi รุ่นที่ 9 นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นหลายๆช่องหลายๆที่เขาก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ แต่ของผมอันนี้เป็นสีดำ ผมเลยใส่เสื้อสีนี้ไง เพื่อนๆอาจจะ จำกันได้ว่าเสื้อนี้คือเสื้อนอนเมื่อคืน ครับ เมื่อคืนไลฟ์เสร็จก็นอนเลยนะครับ แล้วก็ตื่นมาเนี่ยก็ใส่ชุดนี้นะนี่มันจะได้เห็นชัดๆเป็นสีดำเห็นไหมเห็นไหม เพราะว่า ก่อนหน้านี้ใส่เสื้อสีดำแล้วพอเจอรองเท้าสีดำแล้วไม่ได้ครับ โอเคนะ อ่ะหมุนตัวดูหนึ่งรอบก่อน นี่คือหน้าตาของ Bondi 8เอ้ย Bondi 9ครับ ขอโทษทีครับ Bondi 9 นะครับ เป็น Max Cushioning นะครับ ตัวหนาที่สุดในสายรองเท้าปกติ ไม่ใช่รองเท้าปกติ คนที่เท้าปกติสิ ครับ หนานุ่มที่สุดนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวบนสุดที่หนาสุดนะครับ รองลงมาก็คือ Clifton Clifton ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อสเปคเมื่อวานนี้คุยกับน้องบาสแล้วก็ คุยกันเรื่องของสเปคทั้งหมดเลยเรียบร้อย ก็มีโฟมเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็น Super Critical EVA นะครับ จากเดิมในรุ่นที่ 8 เนี่ยใช้ CM EVA ครับ ก็ยังเป็น EVA เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ส้นเท้านะครับ ความหนา ก็เพิ่มขึ้นนะครับ 2 มิลจากเดิม 41 มิลก็เป็น 43 มิลนะครับ แล้วก็หน้าเท้าก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ จาก 36 เป็น 38 นะครับ นี่ผมเอาข้อมูล เดิมของ Bondi 8 มาเทียบให้ฟังด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาหมดเลย หนาเพิ่มขึ้น 2 มิลนะครับ แล้ว drop อยู่ที่ 5 เท่าเดิมนะฮะ HOKA ส่วนมากจะ drop 5 หมดเลยนะ นี่ผมกางตาราง ของแบรนด์ทั้งหมดออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยครับ แทบจะ drop 5 เกือบหมดนะครับ ราคาขายคู่นี้ก็อยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ของ ref.co.th หรือว่าเพื่อนๆจะไปดูที่ร้าน HOKA Store ก็ได้นะครับ นี่ มันเพื่อนๆจะมองเห็นกันไหมเพราะมันเป็นสีดำล้วนเลยนะเนี่ยดูโลโก้ก็ดำหมดเลย มีจุดเดียวที่ เป็นสีอื่นนอกจากสีดำนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้น่าจะเป็นจุดที่เอาไว้ สะท้อนแสงเป็น reflect นะครับ แล้วก็ insole ด้านในถอดได้นะมีโลโก้ HOKA สีขาวถอดได้นะครับยืนยันแล้วว่าถอดได้ครับ ทรงเป็น Smooth Meta Rocker นิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ หนาสุดเลยนะครับ Max Cushioning หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะ แต่จับดูแล้วมีส่วนผสมของผ้ามากขึ้นหน่อยนะครับรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มครับ บุนุ่มทั้งหมด Heel Counter แข็ง แข็งมากนะครับ ตอนนี้อยากฟังความเห็นของเพื่อนบ้างที่เห็นคู่นี้ Bondi 9แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เมื่อวานนี้บาสบอกว่าคู่นี้เป็นขวัญใจช่างภาพเลยนะขวัญใจช่างภาพ คือช่างภาพชอบใส่รองเท้ารุ่น Bondi เนี่ย ในการไป ถ่ายภาพตามงานอีเวนต์ต่างๆนะครับเพราะว่ามันมีสีดำล้วนและมันสุภาพเรียบร้อยดีนะครับซึ่ง จริงสีดำล้วนเนี่ยสุภาพมากนะครับเราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยใส่ลำลองใส่เดินเที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลยนะครับใครที่ต้องเดินนานๆยืนนานๆนะครับ ก็ Bondi 9นี่ก็เป็นตระกูลที่น่าสนใจนะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับก็อาจจะใช้ลองดูเจ้ารุ่นอย่าง Gaviota ก็ได้หรือว่า Arahi ก็ได้นะครับ โอเค เอาโซก็หนานะ ดูความหนาของเอาโซสิเห็นไหม หนาเลยนะ ครับน้ำหนักของคู่นี้นะครับ10 US นะครับ เดี๋ยวขอดูเช็คอีกทีใช่10 US 10 US 9.5 UK 44 EU 28 Japan นะครับ น้ำหนักคู่นี้อยู่ที่314 กรัมในขนาด10 US นะครับซึ่งถ้าของเดิมอ่ะผมเคยชั่งเอาไว้มันอยู่ที่ ของเดิมรุ่นเดิมนะ Bondi 8เนี่ยจะอยู่ที่323 กรัมโอ้น้ำหนักก็ลดลงไปนะประมาณ9 กรัมนะครับ หนาขึ้นแต่น้ำหนักลดลงนะแปลว่าโฟมอาจจะมีการปรับจูนให้น้ำหนักมันดีขึ้นแล้วก็คู่นี้นะครับเป็นหน้า wide ด้วยนะครับหน้า wide หน้ากว้าง เห็นไหมกว้างหมดเลยนะทั้งแพลตฟอร์มเลย HOKA เขาก็จะทรงแบบนี้แหละครับแพลตฟอร์มกว้างหมดนะครับตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้าส้นเท้าแบบนี้นะครับโอเค แกะกล่องรอรีวิวกันประมาณนี้เดี๋ยวผมไปทดสอบแล้วก็กลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไป